ครับสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมจะมาพูดถึงโมเดลธุรกิจนะครับของ Crowd1 นะครับ เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่าคำว่า Crowd เนี่ยก็แปลว่าฝูงชนนะครับหรือว่ามวลชนนั่นเองนะครับ ธุรกิจของเรานะครับก็จะได้ทำนะครับเกี่ยวกับรูปแบบของฝูงชนหรือว่ามวลชนนะครับ รูปแบบของธุรกิจของเราเนี่ยก็คือธุรกิจของเรานะครับจะทำการรวบรวมนะครับฐานข้อมูลของลูกค้านะครับขนาดใหญ่เอาไว้บนแพลตฟอร์มของเรานะครับหรือหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินในคำว่า Big Data นะครับ Big Data ตรงนี้นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าธุรกิจนะครับที่จะรวบรวมฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของลูกค้านะครับเอาไว้บนแพลตฟอร์มของเรานะครับเพื่อจะได้มีอำนาจนะครับในการต่อรองหรือว่าเจรจานะครับกับพันธมิตรนะครับบนโลกออนไลน์นะครับที่พร้อมจะรองรับการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Big Data นะครับแต่อาจจะยังงงอยู่ว่า Big Data มันคืออะไรจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับให้หลายๆคนนะครับมองนะครับไปถึงพวก Uber นะครับ Hotel.com Lazada Shopee Facebook อะไรพวกนี้นะครับเขาก็คือเป็น Big Data เหมือนกันนะครับแต่เป็น Big Data ในรูปแบบที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับก็คือคำว่า Big Data เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เขานะครับจะรวบรวมฐานข้อมูลของลูกค้าเอาไว้นะครับโดยที่เขาเองเนี่ยจะไม่ได้มีสินค้าหรือว่าบริการของตัวเองเลยนะครับซึ่งเวลาปกติแล้วนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปใช้งานแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเราก็แค่จ่ายเงินออกไปแล้วก็ได้สินค้าหรือว่าบริการกลับมาใช่ไหมครับโดยที่เราจะไม่ได้มีส่วนได้อะไรจากผลกำไรนะครับทุกวันที่เขาสร้างมาจาก Third Party หรือจากโฆษณาหรือจากการยิง ad Facebook เลยเราก็แค่ จ่ายเงินได้ของจ่ายเงินได้ไปพักโรงแรมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับสิ่งที่มันแตกต่างสิ่งที่ Crowd1 แตกต่างนะครับ จาก Big Data ทั่วไปนะครับก็คือ Crowd1 นะครับจะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาสร้างรายได้นะครับไปพร้อมๆกับธุรกิจของเขาไปพร้อมๆกับแพลตฟอร์มลูกของเขาเลยนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง Mixter ให้ฟังแล้วกันนะครับ Mixter ก็คือเป็นแพลตฟอร์มลูกของ Crowd1 นะครับที่จะเป็น Big Data นะครับในอุตสาหกรรมเกมออนไลน์นั่นเองนะครับ Mixter สามารถได้รับรายได้ยังไงบ้างล่ะครับ ก็ Mixter นะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า Crowd1 นะครับก็คือมี ฐาน User นะครับหรือว่า Database เนี่ยเกือบแตะ5ล้านคนแล้วถ้าเกิดผมเป็น Third Party นะครับผมก็มองเห็นว่า จำนวน5ล้านคนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ น่าที่จะเอาเกมของผมไปวางเพื่อให้คน5ล้านคนเนี่ยสามารถเห็นเกมของผมได้แล้วก็สามารถเข้ามาเติมเงินผ่านแพลตฟอร์ม Mixter ไปถึงเกมของผมได้สามารถรู้จักเกมของผมผ่าน Mixter ได้สามารถเข้ามาเล่นเกมของผมผ่าน Mixter ได้ ผมก็ส่งเกมของผมเนี่ยครับ เข้าไปวางไว้บนแพลตฟอร์ม Mixter เลยนะครับพอ Mixter นะครับสามารถได้รับรายได้หรือว่าได้รับผลกำไรนะครับจากการที่มี Third Party หรือว่าบริษัทเกมต่างๆครับเข้ามาซื้อโฆษณาแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยครับเติมเงินนะครับผ่านแพลตฟอร์มของเราไปถึงเกมของพวกเขาเนี่ยครับ เราก็จะได้เอา net profit นะครับ 100% ตรงนี้นะครับจากรายได้พวกเนี้ยก็คือเป็น net profit นะครับ 100% เอามาแบ่งด้วยกันเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือเป็น 20% นะครับ 40% แล้วก็ 40% สุดท้ายนะครับ 20% แรกนะครับ คลาววันนะครับเขาจะเอา 20% ตรงเนี้ยไปเป็นส่วนของค่า running cost ต่างๆนะครับ หรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นค่า run ระบบต่างๆ อย่างเช่นเอาไปบริหารแพลตฟอร์มของเขา เอาไปอัปเกรดแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้มีแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับ เกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับ 40% ถัดมานะครับ ก็คือเอาไปจ่ายให้ทุกคนนะครับที่ถือครอง Crowd1 Reward อยู่นะครับ ตามสัดส่วนตามที่เราถือครองอยู่นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราถือครองอยู่มากนะครับ เราก็ได้รับ สัดส่วนตรงเนี้ยมากขึ้น ก็คือใน 40% ตรงเนี้ยครับ เราก็ได้รายได้ที่มันเยอะขึ้น ถ้าเกิดเราถือครองน้อยนะครับ เราก็ได้น้อยตามสัดส่วนที่เราถือครองอยู่นะครับ ซึ่ง Crowd1 Reward เนี่ยครับ ผมจะไปพูดอีก part หนึ่งนะครับ ก็คือใน part ของแผนรายได้นั่นเองว่าเราสามารถได้รับ Crowd1 Reward จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ถึงเราจะได้ 40% ตรงส่วนนี้จากบริษัทนะครับ ต่อมานะครับ 40% สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นข้อ ranking pool นั่นเอง เข้าใจง่ายๆคือวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปช่วย Crowd1 นะครับ ขยายการตลาดนะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นเงินเดือนตำแหน่งนะครับ ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยทั้งหมด 21 ตำแหน่ง เมื่อเราขยับขึ้นไปเป็นตำแหน่งต่างๆ ได้ตำแหน่งต่างๆได้นะครับ 40% ตรงเนี้ยเขาจะมาหารให้กับทุกตำแหน่งนะครับเท่าๆกัน แล้ว ทำไมเราต้องขึ้นตำแหน่งอะไรเมื่อแบบทุกตำแหน่งได้รายได้เท่าๆกันใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้ครับ สมมติถ้าเกิดเรายิ่งอยู่ตำแหน่งที่มันสูงใช่ไหมครับ แปลว่าคนในตำแหน่งเดียวกับเราครับ มันก็จะมีจำนวนที่น้อยลง ตัวหารน้อยลง เราก็ได้ รายได้หรือว่ากำไรที่มันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็คือให้เข้าใจง่ายๆตรงนี้เลยสำหรับข้อ Crowd1 Reward กับ Ranking Pool นะครับ ก็คือจะให้ไปเดี๋ยวผมจะขยายให้ฟังครับในข้อของแผนรายได้อีกทีนึงนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย จำนวน user เนี่ยของ Crowd1 นะครับก็เกือบแตะ 5 ล้านคนแล้วภายในระยะเวลา 1 ปีเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างสูงมากเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็ต้องการเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ กลับไปที่ คนที่แนะนำเรามาได้เลยครับ หรือว่าคนที่ส่งคลิปนี้ให้เราก็ได้นะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ